ผมก็นั่งรอนะก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์เมื่อเช้าเนี่ยผมนั่งรอว่าไอ้ false break มันจะมาเมื่อไหร่นะเพราะว่าทองก็ลงไปหลายครั้งผมก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมาใหม่เพราะมันยังไม่มี false break ที่ทำให้คนเนี่ยมั่นใจมากๆว่าทองจะต้องขึ้นแน่ๆนะมันยังไม่เจอไงจนกระทั่งเช้านี้ผมก็เลยเขียนเมื่อเช้าเลยบอกว่าเนี่ยแหละ false break ที่ผมรออยู่2012เนี่ยทองมันขึ้นไปพีคตอน 2011 เดือนกันยายน 2011 ที่ประมาณ 1,921 แล้วมันก็ลงมาสวิง 3 รอบเนี่ยอยู่ตรงแถวๆค่ากลางที่ผมตีไว้ 1,650 เพราะคนติดกันเยอะ 1,650 อยู่ปีครึ่งนะแล้วหลังจากนั้นก็ลงไป ลงยาวไปจนเจอ bottom เนี่ยแต่ตรงนั้นเนี่ยมันลงไป bottom เนี่ยต่ำกว่า 1,100 นิดหน่อยมันลงมาประมาณ 45% ธันวา 2015 เพราะฉะนั้นรอบนั้นรุนแรงมากทีนี้รอบนี้เนี่ยขึ้นไป 3,500 เกือบจะพอดีเลยถูกไหมครับแล้วก็มาสวิงรอบค่ากลางที่ผมบอกว่าอภิมหาดอยเนี่ยคือ 3,300 สเกลมันเล็กกว่าไอ้ 1,921 ลงมา 1,650 เพราะฉะนั้นตอนนี้รอบนี้ต้องยอมรับว่ามันเบากว่าถ้าคิดบัญญัติไตรยางแบบเนี้ยนะมันควรจะลงไป bottom เนี่ย ที่ประมาณ 2,900 เท่านั้นเอง
Follow the money.
ผมถามเสริมนิดนึงครับพี่ถาครับ แล้วถ้าอย่างนั้นในเคส ที่อาจจะไม่เป็นกันนะความเสี่ยงนะครับที่มันมีออกได้ scenario ไหนครับ นอกจาก จะยอมไม่โดนพังและเจรจา ในมุมมองพี่ณัฐะและมันมีเป็นเปอร์เซ็นต์โอกาสได้ไหมครับ ในเคสอื่นๆ
คือมันยากมากนะไอ้อุบัติเหตุทำนองเนี้ยที่มันจะไม่เป็นไปตามแบบเนี้ยไม่ calculate นะไม่ได้มีการ organize การบริหารจัดการกันอยู่นะในความขัดแย้งอะไรที่อ่ะ ก็คงจะมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันนึกไม่ออกเพราะว่าถ้าเป็นแบบใหญ่เจอใหญ่เงี้ยมันไม่น่าจะมีอะไรที่จะปล่อยให้เกิดข้อผิดพลาดอะไรให้มันบานปลายง่ายๆที่ผมบอกว่าอิหร่านมันไม่ใช่ยูเครนไง ยูเครนที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือของสงครามตัวแทนนะฮะแล้วก็สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยผมมองว่ามันเป็นสงครามโลกครั้งที่3ในยุคใหม่เลย สงครามโลกครั้งที่3ที่ขู่ๆกันว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรเงี้ย มันเกิดอยู่แล้วผมตีความอย่างนี้นะว่ามันเกิดมา3ปีแล้วคือรัสเซียยูเครนไง แล้วก็มีผลต่อการลงทุนอะไรด้วยนะการ sanction นะการที่ผลักจีนไปไว้ข้างเดียวรัสเซียอะไรแบบเนี้ย มีความเป็นศัตรูกันแล้วก็นำไปสู่การสะสมทองคำของจีนก็เกิดหลังจากสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งผมมองว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่3นะ แล้วมัน3ปีมาแล้วอ่ะซื้อทองแล้วก็ขายพันธบัตรสหรัฐ นะแล้วก็เชื่อมโยงมาที่ฟิวของทองเนี่ยแหละ นะเพราะผมคิดอย่างนี้อยู่แล้วว่าจีนเนี่ยซื้อทองมา3ปีเป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทอง มานาน3ปี คนคิดว่า จีนจะซื้อทองต่อไปและขายพันธบัตรสหรัฐต่อไปเขาขายพันธบัตรสหรัฐด้วยอัตราเร่งเนี่ยตั้งแต่2022เป็นต้นมาถูกไหมครับก็3ปีแล้ว คนคิดว่าจะทำอย่างนั้นมันก็คล้ายๆกับรอบนั้นไงรอบ2012อ่ะ นะเฟดทำ QE มา 3 รอบ และทำ QE 3 ในปี 2012 นะบางคนบอกว่าเป็น QE Infinity แล้วทองเนี่ยก็ทำ false breakout นะ false break ขึ้นไปตรงนั้นน่ะแล้วทำให้คนติดกันเยอะแถวแถวแถวเหนือ 1,650 นะ แล้วก็ลงยาวถึงปลายปี 2015 เพราะฉะนั้นรอบนี้ ผมก็นั่งรอนะก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์เมื่อเช้าเนี่ยผมนั่งรอว่าไอ้ false break มันจะมาเมื่อไหร่ นะเพราะว่าทองก็ลงไปหลายครั้งผมก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมาใหม่เพราะมันยังไม่มี false break ที่ทำให้คนเนี่ยมั่นใจมากๆว่าทองจะต้องขึ้นแน่ๆ นะมันยังไม่เจอไงจนกระทั่งเช้านี้ นะเพราะทองรอบนี้ ลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้นผ่าน ประมาณค่ากลางประมาณ 3,300 นะประมาณ2รอบละ นะผมกำลังรอว่าเอ๊ะมันควรจะลงไปอีกสักรอบหนึ่งไหมมันก็ลงไปปิ่มๆ 3,300 ใช่ไหมลงไปหลุด 3,300 นิดนึงผมเองก็ไม่นับด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นรอบที่3เพราะถ้าเป็นรอบที่3น่าจะเหมือนเป๊ะเลย กับปี 2012 ใช่ไหมลงขึ้นลงขึ้นตัด 1,650 3 รอบ การขึ้นรอบที่3คือ false break แล้วก็ลงยาวถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ลงขึ้นลงขึ้นตัดผ่าน 3,300 มา2รอบนะมันลงไปต่ำกว่า 3,300 นิดนึงอ่ะแต่ผมไม่นับแต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์เมื่อเช้าแล้วผมดูพฤติกรรมของราคาแล้วก็ดูทัวร์ที่มาลงเพจผมด้วย นะคือผมรู้สึกว่าเนี่ยมันคือ false break เพราะว่าผมสัมผัสได้ว่า คนเนี่ยมั่นใจกันมากเลยขนาดมาด่าผมว่าแบบให้ขายทองได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยซึ่งปกติผมก็บอกขายทองทุกวันแต่ว่าไม่ได้มีใครที่เข้ามาอะไรแบบนี้เนาะ แล้วผมสัมผัสถึงความมั่นใจมากในรอบนี้ว่าผมก็เลยเขียนเมื่อเช้าเลยบอกว่าเนี่ยแหละ false break ที่ผมรออยู่ นะการปรับตัวขึ้นไปทดสอบใกล้ไฮเดิมนะจะใกล้แค่ไหนก็แล้วแต่นะ ด้วยอารมณ์ของคนที่แบบว่าต้องซื้อเป็นอย่างเดียวใครขายนี่ด่าเลย แบบนี้ผมว่าใช่ นะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าอันตรงนี้มันน่าจะใช่แล้วแหละแล้วก็ต่อจากนี้ มันมีโอกาสที่ทองเนี่ยน่าจะลงจริงแบบ ลงจริงๆอ่ะ นะทีนี้ลงไปเท่าไหร่นะมีคำถามก็ผมก็พยายามจะตอบหาคำตอบนะ ผมลองอย่างนี้ อย่างแรก คิดในหลายแง่มุมแง่มุมแรกเนี่ย คือผมใช้โมเดลไอ้ playbook ของ 2012 ใช่ไหม 2012 เนี่ยทองมันขึ้นไป peak ตอน 2011 เดือนกันยายน 2011 ที่ประมาณ 1,921 นะ แล้วมันก็ลงมาสวิง 3 รอบเนี่ยอยู่ตรงแถวๆค่ากลางที่ผมตีไว้ 1,650 เพราะคนติดกันเยอะ 1,650 นะ 1,921 peak มาสวิงอยู่แถว 1,650 ใช่ไหมครับอยู่ปีครึ่งนะ แล้วหลังจากนั้นก็ลงไป ลงยาวไปจนเจอ bottom เนี่ย ธันวา 2015 ตอนเจเน็ตเยเลนขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรก นะเพราะฉะนั้นผมบอกล่วงหน้านะว่าผมจะกลับเข้าไปทองเมื่อไหร่เมื่อเฟดขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกขึ้นนะครับตอนนี้ยังลงไม่จบเลยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทองจะลงเป็นปีๆจากตรงนั้นเนี่ยมันลงไป bottom เนี่ยต่ำกว่า 1,100 นิดหน่อย นะแล้วก็เป็นที่จดจำกันว่าทองรอบนั้นจากจุดยอดดอยในปี 2011 ประมาณ 1921 เนี่ยจนถึง bottom ในเดือนธันวา 2015 เนี่ยมันลงมาประมาณ 45% นะเอาอย่างนี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นรอบนั้นรุนแรงมากนะครับทีนี้รอบนี้เนี่ย ขึ้นไปนะขึ้นไป 3,500 เกือบจะพอดีเลยถูกไหมครับแล้วก็มาสวิงรอบค่ากลางที่ผมบอกว่าอภิมหาดอยเนี่ยคือ 3,300 สเกลมันเล็กกว่า สเกลมันเล็กกว่าตรงกว่าไอ้ 1,921 ลงมา 1,650 เพราะฉะนั้นตอนนี้มองนี้ต้องยอมรับว่ามันเบากว่า ถ้าคิดบัญญัติไตรยางศ์แบบเนี้ย นะทีนี้อย่าไปยางผมคิดมาละ นะมันควรจะลงไป bottom เนี่ย ที่ประมาณ 2,900 เท่านั้นเอง 2,900 นะก็ลงไปเกือบจะ bear market อะไรแบบนี้เนาะยังไม่ bear ดีเป็นปิ่ม bear ก็เหมือนคล้ายๆพฤติกรรมคล้ายๆหุ้นอเมริกาเลยชอบลงไปแล้วก็เกือบจะทำ bear market แล้วมันกลับขึ้นมาใหม่กลายเป็นขาขึ้นใหม่ถูกไหม ผมยังคิดว่าเพราะฉะนั้นจุดแรกเนี่ยถ้ามันลงไปจริงเนี่ยผมจะมองที่ 2,900 ก่อน นะครับ ลองดูอารมณ์ตลาดดู narrative นะตรงนั้นดูอารมณ์ของคนว่าเขายังสู้อยู่ไหม แต่คนที่ยังสู้บอกว่าเอ้ยตรงนี้มันต้องเป็นจุดที่จะเข้าอยู่เลยแล้วก็อยากจะไปถัวกันเยอะๆนะ ผมจะค่อนข้างคิดไปในทางที่คิดว่ามันน่าจะลงต่อ แต่ถ้าถึงตรงนั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวบางอย่างทำให้คนแบบรู้สึกไม่อยากจะเอาละทองแล้วก็แบบอยากจะเอาไปซื้ออย่างอื่นละอยากจะทิ้งละตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นจุด bottom ที่ 2,900 แล้วก็กลับขึ้นมาต่อ นะเป็นอย่างนี้เท่านั้นเองมันคือการ correction เพื่อที่จะเอา ไอ้ราคาที่มันสะท้อนความคาดหวังผิดๆอ่ะ ผมคิดว่าผิดนะไม่รู้จะผิดจะถูกหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปผมคิดว่าความคาดหวังของคนในตลาดจำนวนมากคิดผิด ว่าจีนเนี่ย นะจะขายพันธบัตรสหรัฐต่อไปแล้วก็จะซื้อทองต่อไป นะเพราะผมไม่เชื่ออย่างนั้นผมคิดว่าความคาดหวังแบบเนี้ย มันเป็นความคาดหวังที่ผิดแล้วทำให้ทองเนี่ยมันแพงเกินไปนะตอนนี้ทองมันขึ้นเร็วเกินไปอ่ะด้วยความคาดหวังแบบนี้ เมื่อคนเห็นในอนาคตแล้วคนได้ข้อมูลว่าจีนไม่ได้ทำแบบนั้นนี่ จีนเนี่ย จบแล้วซื้อทองมา3ปีขายพันธบัตรสหรัฐมา3ปี นะแล้วก็จะตกตรงเนี้ยทองราคาความคาดหวังผิดๆที่อยู่ในราคามันต้องโดน correct นะก็ถ้าลงไป 2,900 ก็คือ correct ไปประมาณ 20% ถูกไหมฮะ
พี่ณัฐครับ
ก็ ครับ
ขออนุญาตแทรกครับเราเห็นสัญญาณนะครับว่าจีนเริ่มชะลอการซื้อแล้วตอนนี้
ไม่มี คือจีนเนี่ย
อืม
ไอ้ที่ซื้อทองอ่ะวันนี้ถ้าใครไปดูพวก Zero Hedge อะไรแบบนี้นะเขาก็ทำมาให้ดูว่ามีคนไปเก็บข้อมูลมาน่าจะเป็น Goldman Sachs อ่ะ ก็บอกว่าอย่างเดือนเมษาหรืออะไรเนี่ยที่จีนบอกว่าซื้อทอง3ตันเนี่ยความจริงแล้ว ซื้อเยอะกว่านั้นตั้งหลายเท่า คือจีนเนี่ยที่เขาเปิดเผยที่เขาซื้อเปิดเผยมาให้ดูอ่ะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ ไม่รู้ถึงครึ่งเปล่า ที่เขาถือจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นที่ถือจริงๆเนี่ยไปขายมาก็ไม่ได้โชว์ในตัวเลขทางการที่เขาที่ทำให้เห็นอยู่ เดือนล่าสุดจีนก็ซื้อ ที่ผมบอกว่าซื้อเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเกิดว่ายังส่งออกได้แล้ว ส่งออกได้แล้วเกินดุลการค้าเกินดุลบัญชีเดินสะพัดนะทุนสำรองเขาก็เพิ่มขึ้นถ้าทุนสำรองเพิ่มขึ้นแล้วยังคุยกับอเมริกาไม่จบเขาก็ไม่ซื้อพันธบัตรสหรัฐเขาก็ไปซื้อทอง ก็เหมือนทำเหมือนอย่าง3 ปีที่ผ่านมา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการซื้อทองในช่วงเวลาแบบนี้ไม่ได้บอกอะไรนะ การซื้อทองในช่วงเวลาแบบนี้ไม่บอกอะไรแต่ผมได้ข้อสรุปอย่างนี้ก็เพราะว่า มันมี2จังหวะที่ทำให้เห็นว่าจีนกับอเมริกามันแยกกันไม่ขาดแล้วมันตีกันไม่ตายมันไม่ตีกันให้ตายมันแค่เจรจากัน
อืม
นะจังหวะแรกคือเดือนก่อน ที่จีนกับอเมริกาเนี่ยต้องยกเว้นภาษีในสินค้าบางรายการให้กันทั้งคู่
โอเคครับ
คือเขาจำเป็นที่จะต้องใช้ต้องซื้อค้าขายกันน่ะหลาย item ถูกไหมเป็น item ที่มันแบบ critical ถูกไหมครับอันนั้นเป็นจังหวะที่ผมทำให้ผมเชื่อว่ายังไงจีนกับอเมริกามันแยกกันไม่ออกแล้วมันตีกันไม่ให้ตายนะมันแค่เจรจากัน แล้วจังหวะล่าสุดเนี่ยก็คืออะไร ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะประเทศจีนอยากให้นักศึกษาของเขาเนี่ยไปเรียนในอเมริกาต่อผมก็เพิ่งรู้ว่ามันสำคัญมาก นะแล้วก็แต่อเมริกาต้องการ rare earth ต้องการแร่หายากจากจีนเนี่ยผมเชื่ออยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นพอ rare earth รอบนี้จีนเอาจริง ใช่ไหมทั้งอเมริกาทั้งยุโรปผู้ผลิตรถยนต์ EV อะไรจะเป็นจะตายเลยถูกไหมอุตสาหกรรมตอนนี้มันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นจุดตายจริงๆเนี่ยทั้งที่ก่อนหน้านี้อเมริกาก็เหมือนคำปากเก่งใช่ป่ะ ก็บอกว่าเอ้ยผมไปหาที่อื่นก็ได้อะไรแบบเนี้ย มันไม่เยอะมันไม่พอมันไม่ทันอะไรอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นผมสรุปได้ว่าณตอนนี้ rare earth มันเป็นค่าไม้ตายจริงๆแล้วมันทำให้อเมริกาต้องยอมจีนในเรื่องนี้ ส่วนจีนต้องยอมอเมริกาเรื่องอะไรโอ้โหสารพัดเลยนะ ใช่ไหมถ้าไม่มีเรื่องอเมริกาแล้วคุณไม่จบตรงนี้ทั้งนั้นที่คุณแบบสีจิ้นผิงผมว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วนะเขาต่อรองกับอเมริกาได้ขนาดนี้เขาควรจะเดินหน้าแล้วก็ไปต่อแล้วก็ไม่ได้ไปนั่งทำแบบดราม่าละครอะไรแบบที่คนเชื่อกันว่าจะเอามันให้ตายจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้อะไรแบบนี้ไม่มีประโยชน์นะ เขาได้มาขนาดนี้คือสำเร็จแล้วแล้วก็เดินหน้าพัฒนาประเทศไปยกระดับประเทศ เนี่ยมาถึงจุดที่ทำได้แล้วไง นั้นอเมริกาต้องยอมต้องมาเจรจากันได้มันจะไปตีกันให้ตายทำไม ใช่ไหมคุณไปมีปัญหากับอเมริกาคุณคิดดูอเมริกาสามารถที่จะขัดขาคุณได้แบบสารพัดไปเรื่อยๆแล้วก็ประเทศก็ไม่ไปไหน นะเพราะฉะนั้นณตรงนี้ผมเชื่อเลยว่าสีจิ้นผิงเขาก็เซ็น เขาก็เดินหน้าต่อนะมันก็เป็นการปรับความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่สมดุลอะไรที่มันไม่พอใจกันก็ปรับผมเชื่ออย่างที่โดนัลด์ทรัมป์บอกก็คือมันก็ เป็นดีลจริงๆอ่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้การที่ดีลกันอย่างเนี้ยแล้วคุยกันรู้เรื่องแค่คุยกันรู้เรื่องอ่ะคุณคิดเหรอครับว่าจีนเนี่ยจะเททิ้งไอ้พันธบัตรสหรัฐที่มีอยู่ประมาณ 700,000 กว่าล้านดอลลาร์ เขาจะกลับมาซื้อต่างหากอันนี้ความเชื่อผมนะผมต้องดูต่อไป ว่าตกลงเป็นยังไงแต่ว่าผมใช้ logic แบบนี้ก็คือถ้าคุยกันรู้เรื่องแล้วเขาจะขายพันธบัตรสหรัฐเทกระจาดอย่างนั้นได้ยังไง นะเพราะฉะนั้น assumption ตรงนี้ สำหรับโกบูเนี่ยถ้าเป็น assumption อย่างนี้แต่ที่ผมคิดมาจริงๆอ่ะมันก็ assumption ก็ผิดแล้วไง ไม่ต้อง correct ออกจากราคาทองแล้ว correct เยอะด้วยเพราะมันผมเชื่อว่ามันอยู่ในราคาทองเยอะไอ้ความคาดหวังแบบนี้ นะอันนี้เนี่ยคือที่มานะครับ
โอเค ได้ครับพี่ณัฐะอันนี้เดี๋ยว recap ให้เพื่อนๆทราบเนี่ยพี่ณัฐะยังยืนยันมุมมองของทองนะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะย่อลงกลับไปไม่ได้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นแค่ false break bottom ตอนนี้มองอยู่ประมาณ 2,009 นะครับ แล้วก็thesis หลักๆพี่ณัฐะก็คือ 1 คือตะวันออกกลางเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการประนีประนอมนะครับ และ 2 คือจีนสหรัฐก็จะตกลงเจรจาการค้ากันได้ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายนะครับด้วยความสัมพันธ์นะครับต้องย้ำว่านี่คือมุมมองของพี่ณัฐะนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า scenario ตรงนี้เปลี่ยนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะเชิญพี่ณัฐะมาอัปเดตกันแล้วก็มาคุยกันเรื่องราคาแล้วกันนะครับแต่นี่คือมุมมองและ thesis พี่ณัฐะพี่ณัฐะครับมาคุยเรื่องทางเทคนิคนิดหนึ่งครับเมื่อกี้ scenario เราทราบแล้ว ถ้าตอนนี้เป็น false break ครับพี่ณัฐะนะครับแล้วพี่ณัฐะบอกว่าการ false break สุดท้ายเนี่ยอันนี้แหละพี่ณัฐะบอกว่ากลับกันเนี่ยการรบกันครั้งนี้ทำให้พี่ณัฐะมั่นใจซะอีกว่าทองจะลงนะครับเพราะมันเหมือนเป็นมา complete scenario ของพี่ณัฐะนะครับการที่มันเกิดสงครามครั้งนี้ขึ้นเนี่ย ถ้ามันเป็น false break แล้วมันจะลงจริงๆเนี่ย การลงเนี่ยมันต้องเร็ว ถูกไหมครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันไม่เร็วเนี่ยแรงซื้อก็จะยิ่งทยอยเข้ามาเรื่อยๆต่างๆเนี่ย พี่ณัฐะมองว่าการลงของทองครั้งเนี้ยหลังจากเจรจาอิสราเอลอิหร่าน คุยกันรู้เรื่องเนี่ย จะลงเป็นแท่งแบบเร็วเลยไหมครับ หรือว่าจะค่อยๆซึม
คือความจริงมันมีช่วงที่เร็วอย่างถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูชาร์ตใน ปี 2013 อ่ะ มันแค่มีบางเหตุการณ์ที่มันทำให้เร็วมากๆ เช่น taper tantrum คือทองเนี่ยมันลงมาแบบค่อนข้างรุนแรงก่อน taper tantrum แล้วนะ taper tantrum เนี่ยกระทืบลงมา แล้วทำให้เกิด bottom แบบเล็กๆสั้นๆ สักพักหนึ่งแล้วมันก็มีการ rebound แต่ละ เวลาที่ผ่านไปตรงนั้นน่ะหลายๆปีมันมีการ rebound แล้วทำให้คนเนี่ยคิดว่ามันจะเจอ bottom มันจะเจอ bottom ผมฟังไอ้ผู้ลงทุนจำนวนมากนะคือมีประสบการณ์ร่วมอ่ะ ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อยอย่างเงี้ย คิดดูว่ามันลงมาจากแบบ หลักๆอ่ะ1,921มันซื้อไม่ทันใช่ไหมส่วนใหญ่ติดกันที่1,650อ่ะ แล้วก็ลงสุดมันลงมาต่ำกว่า1,100อ่ะแต่ละร้อยแต่ละร้อยที่มันลงมา คนก็ถัวกันอย่างผมคิดว่าถัวกันสัก 4-5 รอบอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นการลงแบบพรวดเดียวแล้วลงมานะมันมีลงแล้วก็มีการ rebound เวลา rebound อย่างเนี้ยมันก็เป็น bear market rally ที่แบบ มันก็ดูเรื่องน่าตื่นเต้นนะไอ้ขึ้นมาเป็น 10% อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไง แต่ช่วง bear market rally คุณลองไปดูชาร์ตไอ้ตั้งแต่ 2013 จนถึง 2015 มันจนกระทั่งปลายปีเลยนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการอะไรที่แบบมันคล้ายๆกับเป็น pain trade อ่ะ มันก็จะสร้างความทรมานให้กับคนที่แบบถัวแล้วก็ยังไม่ยอมหยุดไงคือในระหว่างนั้นถ้ามันลงแล้วลงต่อเนี่ยนะคนจะต้องอย่างผมบอกว่าผมจะเฝ้า 2,900 ถ้า 2,900 ลงมาแล้วเนี่ยคนบอกว่าเอ้ยยังเอาอีกมันยังไงมันก็ต้องกลับขึ้นไปอันนี้มันแค่ correction 20% พอดีเลยมันก็ต้องกลับเป็น bull market ผมคิดว่าลงต่อไงเพราะคนยังถัวอยู่ ถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าลงแล้วมันมีอะไรบางอย่างทำให้คนไม่เชื่ออย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะ bottom เลยแล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่จะกดลงไปแล้วไง นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันลงยาวจริงๆเนี่ยคนจะมีความหวังไปเรื่อยๆว่า คนจะถัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะไอ้รอบนั้นน่ะถ้าใครติดมาเราจะรู้เลย ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมติดหุ้นจีนมาผมรู้ว่าการฟอร์มตัวของไอ้ดอยจีนเป็นยังไงอารมณ์ตรงนั้นเป็นยังไงไอ้ทองนั้นผมก็มีส่วนร่วมนะไอ้ทองรอบนั้นน่ะอาจจะไม่ได้ไปเสียหายอะไรกับมันมากแต่ว่ามีคนที่แบบ เสียหายเยอะนะแล้วก็ทองเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นสินทรัพย์มหาชนนะ ยิ่งกว่าหุ้นจีนอีกรองมาคือหุ้นจีนนะสำหรับคนไทยอ่ะ ผมก็เพิ่งติดดอยจีน <laughs> ผมก็รู้ผมเอาประสบการณ์ที่ได้มาจากดอยจีนดอยทองอะไรเนี่ยผมก็พยายามเรียนรู้เนี่ยแล้วพยายามมาเอามาแมทช์ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงในรอบนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำหรอก นะแต่ว่าก็ในเมื่อผมค่อนข้างมีความมั่นใจตรงเนี้ย ผมก็มาพูดดูนะผมพบว่าวันนี้ ทัวร์ลงเยอะ <laughs> ผมพบว่าไอ้ความมั่นใจเนี่ยมันเยอะมากนะตอนเนี้ยในตลาดแล้วผมเลยคิดว่ามันน่าจะใช่ false break ที่ผมคิดเพราะฟีเจอร์หนึ่งของ false break ก็คือคนต้องมั่นใจมากความมั่นใจต้องสุดตรงนี้ ถูกไหม มันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ได้พี่ณัฐขอบคุณมากครับ
ถ้าผ่าน 2,900 ลงไปนะถ้าคนยังไม่ capitulate นะที่ 2,900 อันนี้ผมคิดแบบคิดในแง่ร้ายนะ
อืม
ไม่ต้องพาดหัวก็ได้นะว่าเรียกคุยแล้ว
อืม
ก็ 2,500 ต่อไปเพราะ 2,500 คือสมมติคนไม่ capitulate ที่
อืม
20% ก็ 30% ไงผมคิดง่ายๆ 2,500 ประมาณ 30%
โอเค
ใช่ไหมถ้าคนไม่ capitulate อีกเอาไปตรงสุดเลย
ก็คือ range
40 กว่าเปอร์เซ็นต์ 42% อะไรประมาณนั้นก็คือ 2,000 จาก 3,500 เป็น 2,000 ใช่ไหม ก็ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือรอบนั้นไง ก็ตรงกับรอบ 2012 2015 เลย
Follow the money.